สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับสำหรับใครที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยสำหรับวิธีการดูประกาศไลน์นะครับดูการดูการแจ้งเตือนของไลน์เนี่ยเฮ้ยพี่มันดูยังไงนะครับ ผมหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ไลน์กันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่มันมีการแจ้งเตือนอะไรที่มันเป็นสาระสำคัญมันจะขึ้นอยู่แถวๆนี้นะครับ มันจะขึ้นอยู่แถวๆนี้นะครับแถวๆนี้แหละ มันจะขึ้นเป็นตัว N นะครับ แต่ถ้าเราเผลอไปกดนะครับ กดยอมรับหรือว่ากดดูหรือกดอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะหายไปนะครับ เวลาที่เราจะเข้าไปดูที่ประกาศเนี่ย เราจะต้องเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่รูปฟันเฟืองที่อยู่มุมขวาด้านบน อ่า แล้วเราก็จะเลื่อนลงมาด้านล่าง อ่า นี่ครับประกาศที่มันเป็นรูปบังอโลเนี่ยนะ อ่า มันก็จะมีว่ามันมีประกาศอะไรบ้าง ตั้งแต่เดือนไหนวันที่เท่าไหร่นะครับ เราพลาดอันไหนไปในสาระสำคัญ ก็ลองมาเช็คกันดู เพราะว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนไม่เคยเข้ามาอ่านในการแจ้งเตือนหรือการประกาศไลน์นะครับ อาจจะใช้ใช้ไปเลยนะครับ โดยที่บางครั้งบางตอนนะครับ เขาก็บอกไว้อยู่แล้วว่ามันมีการอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่นะครับ หรือว่ามันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับไลน์นะครับ มันก็จะมีคนอย่างเช่นเดือนที่แล้วนะครับ ก็จะมีคนถามมาว่าไอ้ไลน์ไลน์มันเป็นอะไรนะครับ การเปิดการแจ้งการมองเห็นหรือว่าเพื่อนไม่สามารถเห็นโพสต์ เกี่ยวกับไลน์บูมเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรนะครับ จริงๆแล้วเขาก็ประกาศแล้วนะว่ามันมีการมันมีข้อผิดพลาดนะครับเขามีประกาศหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาอ่านเองนะครับ พอเราโพสต์ไปเพื่อนไม่เห็นเนี่ย เราก็เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะก็นู่นนี่นั่นกันไปนะครับ ก็เขาก็ประกาศแล้วว่ามันมีปัญหานะครับ เขาก็จะปรับปรุงให้อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ลองเข้ามาอ่านกันดูนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยอ่านเลยนะครับ สนใจแอปพลิเคชันนะครับ นิดนึงนะครับ จริงๆแล้วทุกคนสามารถเรียนรู้แล้วก็ค้นหาคำตอบได้จากตัวเองเลยนะครับ เพียงแค่ทุกคนสังเกตนิดนึงว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นเกี่ยวกับ ไลน์ ก็ลองเข้ามาดูการแจ้งเตือนหรือการประกาศของแอปนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าแอปใหญ่ๆอย่าง ไลน์ อย่าง Facebook อย่าง Instagram อย่างอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแอประดับคนติดตามหลักล้านขึ้นเนี่ยเขามีทีมงานหรือว่าแอดเนี่ยคอยตอบปัญหาหรือว่าคอยประกาศอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆลองเข้ามาอ่านกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาอะไรนะครับเอออย่างเช่น Facebook อย่างเช่น ไลน์ เนี่ยผมผมเชื่อว่านะครับ ถ้าทุกคนสังเกตก็จะเจอนะครับ